สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่ 16 นะครับเดือน 6 2566 นะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับผมก่อนเข้าไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนะครับสมาชิกเก่าหรือว่าเพื่อนใหม่นะครับอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่ากำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์999นะครับผม สำหรับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับเลขบนเนาะ เลขบนเนี่ยผมน่าเสียดายเพราะว่าผมให้ 9282 นะครับแต่เข้ามา 72 นะครับในงวดที่แล้ว น่าเสียดายจริงๆนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับผลที่ออกนะครับรัฐบาลไทย 272 09 นะครับผมของเรานะครับใครวิ่ง 9 นะครับเข้าไปที่ 90 นะครับแต่ว่าส่วนมากเลขอันนี้เขาเรียกเลขเต็มเนาะเลขเต็มนะครับพี่ๆเลขเต็มนะครับแต่ถ้าเกิดใครซื้อ นะครับ ลอตเตอรี่นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลก็น่าจะมีโชคกันนะครับผม 09 นะครับ นี่เลย นะครับ ส่วนเลข บนของเรานะครับอย่างที่บอกนะครับผมเน้น 92 แล้วก็ให้ 82 นะครับก็ออก 72 นะครับพี่ๆน่าเสียดายคือแต้มเดียว นะครับ ก็ของเราสรุปแล้วมาแค่ 09 นะครับพี่ๆมาแค่ 09 เลขเด่นก็มาเลข 2 นะครับ เนาะสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับพี่ๆเนาะท่านใดชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมเอาไปเสี่ยงโชคนะครับซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยได้นะครับผม ในงวดนี้ เลขตารางที่ผมได้นะครับก็จะมีในที่เลข 6 เลข 0 เลข 1 เลข 8 เลข 7 นะครับพี่ๆมี 0 มี 8 มี 6 มี 7 มี 1 นะครับ สำหรับ นะครับ ในงวดนี้ นะครับ ตัวเด่น เลขตารางนะครับ ผมให้ไปที่เลข 1 แล้วก็เลข 0 นะครับ 1 กับ 0 นะครับพี่งวดนี้เด่นในตารางนะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับก็ลองจับวินในเลขตารางได้นะครับผม ก็จะมีนะครับ 06 07 08 16 17 18 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นในที่ 08 17 นะครับ แล้วก็ 06 นะครับผม ส่วน ตัวเด่นของเราก็จะเป็นในที่ 01 นะครับพี่ๆ เนาะ นี่เลยนะครับ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 106 นะครับ 017 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนเลขวิ่งเลขรูดนะครับ ในงวดนี้เลขวิ่งผมให้วิ่งไปที่เลข 1 สายรูดให้ไปที่เลข 0 นะครับ 0 ก็ยังเด่นอยู่นะครับพี่ๆ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมดูนะครับ แนวทางทุกๆแนวทางผมก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับ พี่ๆไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้เนาะว่าแนวทางเขาจะออกตัวไหนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เนาะ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ก็งวดนี้ผมขอให้พี่ๆนะครับ รับโชคก้อนโตกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ